เอาไหม เอาเปิด เสียงมาละ พื้นที่แปลงนี้นะครับเดิมเป็นพื้นที่ปลูกยางพารานะครับ เนื้อที่ประมาณ20ไร่นะครับ ก็ผมมีแนวคิดว่าจะปลูกทุเรียนแนวอินทรีย์ก็คือเราจะ ไม่ใช้เคมีเลยนะครับโดย ผมก็เริ่มต้นตั้งแต่การขุดหลุมแล้วก็ปลูกโดยใช้ มูลสัตว์มาเป็นตัวรองก้นนะครับแล้วผมก็ผลิตปุ๋ยเอง ก่อนหน้านี้ผมเคยปลูกสับปะรดแล้วก็นำสับปะรดที่มันแตกไซส์ นำมาทำปุ๋ยร่วมกับ ปลาแล้วก็กุ้งแล้วก็หมักทิ้งเอาไว้นะครับแล้วผมก็ใช้ระบบ smart หมายถึงว่าการจัดการน้ำของผมเนี่ยผมมีแหล่งน้ำโดยธรรมชาติมีน้ำซับผมก็เก็บน้ำซับนั้นไว้ เพื่อที่จะขุดเป็นบ่อแล้วก็ใช้ระบบ smart หมายถึงว่าผมจะสั่งการด้วยระบบ smart ก็คือใช้ระบบอินเทอร์เน็ตเข้ามาช่วยสามารถที่จะลดน้ำลดปุ๋ยด้วย ระบบ smart คือใช้ระบบโทรศัพท์ได้เลยนะครับอันนี้เป็นแนวคิดเดิมๆก็คือ เราก็ถือว่าเกษตรกรยุคใหม่เนี่ยมันต้องปรับปรุงเพราะว่าแรงงานอะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหายากเพราะฉะนั้นเราทำอะไรก็ได้ที่ ได้ประสบผลสำเร็จและไม่เหนื่อยและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทุเรียนของผมเนี่ยผมก็เลยมีแนวคิดว่าทุเรียนของผมเนี่ยต้องเป็นทุเรียนอารมณ์ดี ผมก็มีการจัดการ ดึงระบบไฟดึงระบบเครื่องเสียงเข้ามาเปิดเพลงให้ทุเรียนฟัง6โมงเช้า6โมงเย็นส่วนใหญ่ก็เป็นเพลงบรรเลงบ้างเป็นเสียงนกเสียงธรรมชาติ ก็เลยทำให้ทุเรียนแปลงนี้นะครับตอนนี้อายุ3ปีเศษนะครับก็ มีการออกผลค่อนข้างที่จะเยอะอย่างที่ท่านเห็นอยู่ก็ตอนนี้ผมทุเรียนแปลงนี้350ต้นนะครับ ตอนนี้ มีทุเรียนที่ออกดอกอยู่อย่างเงี้ยประมาณ 40% นะครับ 40% ก็ยังไม่ได้ออกทุกต้นนะครับแต่ 40% ต้นที่สมบูรณ์แล้วก็ต้นที่ผมมองว่าต้นเนี้ยมันอยู่ใกล้ลำโพงด้วย ก็ต้นที่อยู่ใกล้ลำโพงเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการออกดอกที่จะเยอะ ก็ผมมองว่าอนาคต ผลผลิตของทุเรียนเนี่ย ทุกคนที่ได้ไปทาน ก็1ได้เป็นทุเรียนอินทรีย์ที่ปลอดจากเคมี2ก็เป็นทุเรียนอารมณ์ดีคนที่ทานทุเรียนนี้เข้าไปก็เกิดอารมณ์ดีให้กับร่างกายด้วยครับนี่เป็นแนวคิด ในการทำสวนทุเรียนอินทรีย์แปลงนี้ครับ